สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการ์ตูนเก่าทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะเก่าเรื่องมาเคนโดหรืออย่ายอมแพ้นะมาเคนโดสาวน้อยเวทมนต์พิทักษ์คุณธรรมอนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของใหม่สาวน้อยนักกีฬาเคนโดที่บังเอิญได้รับพลังในการแปลงร่างเป็นฮีโร่สาวมาเคนโดมาจากโดโลสายตรวจแห่งโลกวิญญาณเพื่อให้เธอใช้พลังนี้ไปพิทักษ์คุณธรรมกำจัดเหล่าร้ายที่มารุกรานโลกของเราซึ่งคู่ปรับของเธอก็คือด็อกเตอร์มัดนักวิทยาศาสตร์ชั่วร้ายที่มีจุดประสงค์ในการยึดครองโลกด็อกเตอร์มัดได้จับตัวนักเลงวัยรุ่นคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอซันมาดัดแปลงให้เป็นไซบอร์กสังหารเพื่อที่จะให้เอซันมาช่วยเหลือเขาทำฝันให้เป็นจริง
負けんか。
หลังจากดัดแปลงเสร็จดร.มัดก็ได้เข้าไปถามเอซันด้วยความมั่นใจว่าเป็นไงล่ะชอบร่างกายใหม่ของแกไหมทีนี้แกก็จะอาละวาดได้เต็มที่แล้วนะแต่เอซันกลับไม่ชอบร่างกายใหม่ของเขาแบบสุดๆเขาก็เลยไปกระชากคอเสื้อบังคับให้ดร.มัดดัดแปลงร่างเขากลับคืนแต่เอซันดันลงมือรุนแรงไปหน่อยจนดร.มัดสลบไปเขาก็เลยคิดว่าเขาคงเผลอทำดร.มัดตายไปซะแล้วมันก็เลยทำให้เอซันเครียดมากว่าแบบนี้ก็คงไม่มีใครที่จะคืนร่างมนุษย์ให้กับเขาได้แล้วเอซันก็เลยสติแตกพุ่งตัวออกไปจากฐานทัพของดร.มัดจนมันระเบิดช่างเป็นฐานทัพที่ไวไฟจริงๆแต่ถึงแม้ฐานทัพจะพังจนราบเป็นหน้ากลองแต่ดร.มัดก็ยังไม่ตายเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นปีศาจที่มีแต่สมองนั่นเองจากนั้นดร.มัดก็ได้เรียกไซบอร์กสังหารรุ่นพี่3ตัวที่ถูกดัดแปลงมาก่อนหน้านี้
中間大合奏ショー。
ให้ออกไปตามล่าและจัดการกับเอซันคนทรยศตัดมาทางด้านใหม่จริงๆแล้วเธอได้รับพลังในการแปลงร่างและหน้าที่ในการพิทักษ์คุณธรรมมาแบบไม่ค่อยเต็มใจเธอก็เลยไม่ค่อยได้ปฏิบัติหน้าที่จนโดโร่ต้องมาขอร้องว่าช่วยไปปราบพวกเหล่าร้ายทีเถอะเพราะว่าตอนนี้ได้มีพวกปีศาจออกมาอาละวาดมากมายยกตัวอย่างเช่นปีศาจม้าตาบอดที่ชอบมาพังแผงลอยของพวกพ่อค้าแล้วก็ปีศาจนกที่ชอบเปิดกระโปรงของสาวๆเล่นแล้วก็ไอตัวนี้ที่ชอบแลบลิ้นมาหลอกชาวบ้านแล้วก็ยังมีปีศาจคุณลุงที่ชอบไปแจมในรูปหมู่ของพวกเด็กๆแต่ไมค์ก็ได้บอกว่าปีศาจพวกนี้มันแค่เล่นสนุกไปวันๆไม่ต้องไปปราบพวกมันหรอกพวกมันไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครจริงจังพอพูดจบ เธอก็ได้ส่งสายตาโหดไล่ปีศาจตัวหนึ่งที่พยายามจะมาหลอกเธอกลางวันแสกๆให้หนีไป แต่โดโลก็ยังไม่ละความพยายาม เพราะถึงแม้จะเป็นแค่ความเดือดร้อนเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ยังเป็นความเดือดร้อน เขาก็เลยพยายามตื้อไมต่อไป และบังเอิญว่าฮิคาริน้องสาวของไมที่อยู่ชมรมมวยปล้ำผ่านมาเห็นเข้าพอดี เธอก็เลยนึกว่าพี่สาวของเธอกำลังถูกคนโรคจิตตามตื้อ ฮิคาริก็เลยพุ่งเข้าไปเล่นงานโดโลด้วยท่าโจมตีต่อเนื่องแบบไม่ปราณี ในแบบที่ว่าถ้าเป็นในชีวิตจริงจัดหนักขนาดนี้ต้องโดนข้อหาพยายามฆ่าแน่นอน แต่ไมก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเธอกับโดโลรู้จักกัน เขาไม่ใช่คนโรคจิตหรือคนอันตรายอะไรหรอก ทางด้านโดโลนอกจากเขาจะไม่โกรธแล้ว เขายังประทับใจในความแข็งแกร่งของฮิคาริอีกด้วย โดโลก็เลยทาบทามให้ฮิคาริมาเป็นมาเคนโดหมายเลข2แล้วก็ได้มอบอุปกรณ์ในการแปลงร่าง ที่เป็นเหมือนดาบแต่มีตัวบ้าอะไรสักอย่างกำลังทำหน้ากลุ้มกลิ่มอยู่ตรงปลายดาบให้กับเธอ แต่ไมก็ได้มาแย่งมันไป เพราะเธอไม่อยากให้น้องสาวของเธอต้องมาพัวพันกับเรื่องบ้าๆบอๆที่แอบอันตรายนี้ เธออยากให้ฮิคาริไปตั้งใจเรียนและใช้ชีวิตแบบคนปกติมากกว่า ทางด้านโดโลเขาเป็นสายตรวจแห่งโลกวิญญาณที่สังกัดอยู่กับกรมตำรวจแห่งโลกวิญญาณ เขาได้เห็นปีศาจตัวหนึ่งถูกทำร้ายมา เขาก็เลยเข้าไปถามเรื่องราวจนได้ความว่าตอนนี้ได้มีมนุษย์แปลงตัวหนึ่งกำลังออกไล่ล่าพวกปีศาจอยู่ โดโลมีหน้าที่ในการรักษาความสงบสุขระหว่างพวกมนุษย์และปีศาจ เขาก็เลยจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมนุษย์แปลงปริศนาคนนี้ที่กรมตำรวจแห่งโลกวิญญาณ แล้วที่ผ่านมาฮิคาริก็ไม่เคยรู้เลยว่าไมพี่สาวของเธอแปลงร่างเป็นมาเคนโดได้ เพราะไมอายที่ชุดของมาเคนโดมันดูตลก เธอก็เลยไม่เคยเล่าให้ฮิคาริน้องสาวของเธอฟัง โดโลก็เลยรู้สึกแย่ที่ชุดที่เขามองว่าเท่มันกลับดูตลกในสายตาของไมแล้วโดโลก็ได้ข้อมูลมาว่ามนุษย์แปลงปริศนาคนนั้นก็คือเอซันนั่นเอง และในระหว่างที่เขากำลังหัวเราะดีใจให้กับความสำเร็จของตัวเอง โดโลก็ได้เห็นบุคคลปริศนาที่ปลอมตัวมาเป็นตำรวจมาหาข้อมูลของเอซันด้วยเหมือนกัน ซึ่งสองคนนั้นก็คือชูคังและโช ลูกน้องของดร.มัตนั่นเอง
バレたか。
และเมื่อสองคนนี้ได้ข้อมูลมาแล้วพวกมันก็รีบหนีไป
長居は無用だ。
ทางด้านเอซันจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีจุดประสงค์ในการเล่นงานพวกปีศาจแต่อย่างใด เขาแค่ต้องการถามข้อมูลว่าจะมีปีศาจตัวไหนที่จะคืนร่างมนุษย์ให้กับเขาได้บ้าง แต่เขาก็มักจะเผลออัดพวกมันไปด้วยระหว่างการสอบถาม ซึ่งปีศาจทุกตัวก็ได้บอกว่ามีแต่ดร.มัดเท่านั้นที่จะทำแบบนั้นได้ แต่เอซันก็ได้บอกว่าดร.มัดน่ะตายไปแล้วไม่มีคนอื่นอีกเลยเหรอซึ่งปีศาจทุกตัวก็ต่างตอบว่าไม่มี จนเอซันเริ่มจะหมดความหวัง จนกระทั่งมีปีศาจตัวหนึ่งได้บอกว่า เอ๋ ดร.มัดตายไปแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังเห็นดร.มัดมาเดินเล่นอยู่แถวนี้เลย ตัดมาทางด้านสองสาวพี่น้อง ระหว่างที่ฮิคาริกำลังตือขออุปกรณ์ในการแปลงร่างคืนมาจากพี่สาวของเธอ ลูกน้องของดร.มัดก็ได้บุกเข้ามาเล่นงานพวกเธอ เพราะพวกมันคิดว่าตอนนี้เอซันได้ผันตัวมาเป็นนักล่าปีศาจแล้ว ถ้ามีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น เอซันต้องปรากฏตัวออกมาอย่างแน่นอน ซึ่งจริงๆแล้วเอซันแค่อยากได้ร่างมนุษย์ของเขาคืน เขาก็เลยปฏิเสธตอนโดโลมาทาบทามให้เขาไปช่วยปราบปีศาจ และในระหว่างที่กำลังโน้มน้าวจิตใจกันอยู่ ดร.มัดก็ได้กลับมาที่ฐานทัพ ซากฐานทัพของเขาพอดี เอซันก็เลยกระโจนเข้าไปบังคับดร.มัดให้ดัดแปลงร่างของเขาคืน แต่ดร.มัดก็ไหวตัวทัน เขาก็เลยกระโดดขึ้นยานหนีไป
逃がすかよ。なんだ、甘いっちゃ。この野郎って。野郎、逃がすか。
ตัดมาทางด้านสองพี่น้อง ฮิคาริได้บุกเข้าไปสู้กับลูกน้องของดร.มัดด้วยมือเปล่า ส่วนทางด้านไมพี่สาวเธอก็ได้ไปหยิบค้อนที่เป็นรูปช้างชูงวง2นิ้ว
まけん。
เพื่อเอามาแปลงร่างเป็นมาเคนโด จากนั้นใหม่ก็เข้าร่วมวงต่อสู้ด้วย และเมื่อมาเคนโดมาแล้ว ไมค์ก็ได้บอกให้น้องสาวของเธอหลบออกไปก่อน เพราะเดี๋ยวเธอจะจัดการกับพวกนี้ให้เอง แต่ฮิคาริก็ไม่ถอย เพราะเธอมั่นใจว่าเธอเอาอยู่ ไมค์ก็เลยถึงกับปวดหัวในความดื้อด้านของน้องสาวของเธอ จนแม้แต่ศัตรูยังเห็นใจ แต่คนธรรมดายังไงก็สู้พวกมนุษย์แปลงไม่ได้ ในเมื่อฮิคาริไม่ยอมถอยแน่ๆ ไมค์ก็เลยไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเอาอุปกรณ์ในการแปลงร่างมาคืนให้กับน้องสาวของเธอ ไมค์กลัวว่าฮิคาริจะหาเจอ เธอก็เลยเอามันไปฝังดินซะลึกเลย แต่พวกผู้ร้ายก็มารยาทดีมาก พวกมันยังอุตส่าห์รอให้เธอขุดจนเสร็จก่อนแล้วค่อยโจมตี
ふざけるな！
และเมื่อฮิคาริได้อุปกรณ์ในการแปลงร่างมาแล้ว โดโลก็ได้สอนคาถาที่ใช้ในการแปลงร่างให้กับเธอ
マイリガラヤンマケンド
แต่ฮิคาริดันท่องผิด เธอก็เลยแปลงร่างไม่สำเร็จ
参りやがら。
ไม่ว่าจะกี่ครั้ง เธอก็ท่องคาถาไม่ถูกสักที
マイガラリアンマケンド
参りやがらん。
マヤガイリランマケンド
โดโลก็เลยเอาโพยมาให้เธออ่าน
マイリアガランマケンド
แล้วฮิคาริก็เลยแปลงร่างเป็นมาเคนโดหมายเลข2ได้สำเร็จ พอดีกับที่ดร.มัดได้หนีมาขอความช่วยเหลือจากพวกลูกน้องของเขาพอดี ตอนนี้ก็เลยเป็นการต่อสู้แบบ3ต่อ3 เพราะศัตรูของศัตรูคือเพื่อน เอซันกับสองพี่น้องมาเคนโดก็เลยร่วมมือกันสามสหายลูกน้องของดร.มัดก็เลยต้องเพิ่มพลังด้วยการรวมร่าง ซึ่งก็ออกมาดูดีใช้ได้เลย เพราะเห็นว่าเป็นการ์ตูนตลก ตอนแรกก็เลยนึกว่ามันจะออกมาดูบ้าๆบอๆซะอีก แถมร่างกายของมันก็ยังแข็งแกร่งมากอีกด้วย ท่าไม้ตายสุดยอดของเอซันก็ยังทำอะไรมันไม่ได้เลย
効かない。くそ。
แม้แต่ท่าไม้ตายสุดยอดของมาเคนโดก็ทำอะไรมันไม่ได้เหมือนกัน
剣道
ท่าโจมตีธรรมดาของมาเคนโดหมายเลข2ยิ่งไม่ต้องพูดถึง แล้วทำไมเธอถึงไม่ใช้ท่าไม้ตายน่ะหรอครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอยังใช้ท่าไม้ตายไม่เป็นนั่นเองตอนนี้ดร.มัดรู้สึกสะใจมาก ส่วนพวกมาเคนโดก็รู้สึกหมดหวังแบบสุดๆ แต่โดโลก็ได้บอกว่าจากการคำนวณของเขา ถ้าทั้ง3คนใช้ท่าไม้ตายสุดยอดพร้อมกัน ก็จะสามารถล้มพวกดร.มัดลงได้ และเมื่อฮิคาริได้รับการสอนวิธีใช้ท่าไม้ตาย ทั้ง3คนก็ได้ใช้ท่าไม้ตายออกมาพร้อมกัน
やるぜ。タイミング合わせろよ。くらえ。ハンドガイ。
剣道剣道。
แล้วทั้ง3คนก็สามารถเอาชนะพวกดร.มัดลงได้แต่เอซันก็ยังไม่ได้ร่างกายมนุษย์ของเขากลับมาอยู่ดี ส่วนไมเธอก็ยังไม่อยากเป็นนักปราบปีศาจอยู่ดี แต่ทางด้านฮิคาริเธอกลับชอบงานนี้เอามากๆ ถึงแม้เธอจะอ่อนประสบการณ์จนหมดแรงไปในการต่อสู้ครั้งแรกก็ตาม แต่นี่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับโดโลที่จากนี้ไปทีมปราบปีศาจของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นมาอีกขั้น โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอนิเมะที่ดัดแปลงมาจากเกมเรื่องนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ